สวัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะ มามากินข้าวด้วยกันนะคะ เพิ่งกลับมาจากโรงจำนำค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ได้ส้มไม่ใช่ส้มตำสิ ได้ตำแตงนะคะ หมดแล้วตำแตงไปสี่ลูกนะคะ ลูกเท่านี้ทุกคน ลูกน้อยๆอ่ะกรอบๆอ่ะแก่ๆไอ้ยกรอบๆแก่ๆลูกน้อยๆกรอบๆนะคะ สดชื่น แล้วก็ได้ไก่นี่ เอ่อไก่เนี้ยมันมีขายนะคะ บางบางอะบางวันมีแต่ขา บางวันมีแต่อก บางบางวันมีครึ่งตัว บางวันก็คือมีเต็มตัวนะคะ เคยซื้อครึ่งตัวมาแล้วแต่ไม่อิ่ม ก็เลยได้ซื้อมาเต็มตัว พอซื้อมาเต็มตัวปุ๊บกินไม่หมด ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรดี <laughs> วันนี้ออกไปรับฝากทองนะคะ กับพี่คนไทยคนนึงนะคะ ทุกคน ฉันละงงมากจ้ะแม่ คือเราอะไปฝากเราไปในเมืองใช่ไหมคะ นี่ให้ดูชุดก่อน ชุดเจ้าปัญหานะคะ ชุดตัวนี้เป็นของซาร่านะคะ ยี่ห้อซาร่า <laughs> ยี่ห้อซาร่าก็ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ คือชุดเขาไม่ได้ผลิตมาแค่ตัวเดียวบนโลกนี้ค่ะนะ ชุดเขาผลิตมาเป็นแสนๆเป็นล้านๆตัว เพื่อแบรนด์ของแบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่คนใส่ <laughs> คือเราใส่เราเราใส่ชุดนะคะ ถามว่าโป๊ไหมมันเป็นเหมือนชุดว่ายน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นแบบนี้ แต่ว่าช่อไม่ได้ออกไปอย่างนี้นะ เวลาช่อออกไปช่อก็จะมีเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมยาวถึงนู่นถึงหัวเข่านะคะ มันจะเป็นเสื้อเหมือนเสื้อโค้ทประมาณนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้คลุมทั้งแขน เป็นแค่คลุมเท่าตรงนี้แล้วก็เว้าลงมาอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน คนมองมันอยู่ที่คนมองนะคะ มันอยู่ที่ตรงนี้ คือช่อใส่เสื้อของซาร่า แต่ว่าเขามองช่อน่ะเป็นผู้หญิงที่มาจากพัทยานะคะ เพราะว่าอะไรทุกคน เราไม่ได้ อันนี้เราเราไม่ได้ว่านะ เพราะว่าผู้หญิงไทยอ่ะอ่ะผู้หญิงไทยคำว่า Thai lady นะคะ ยังไงอ่ะมันก็มัดรวมกันอยู่แล้ว ยังไงคุณก็มัดรวมกันอยู่แล้วว่าผู้หญิงไทยมันมันต้องมาจากพัทยา เราช่อเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของคุณได้ว่าคุณคิดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เลือกสิ่งที่ช่อทำได้และเลือกทำได้ คือไม่ใส่ใจค่ะทุกคน ช่อใส่ชุดตัวนี้เขามองว่ามาจากพัทยา แต่กับคนบ้านเมืองคุณคนที่นี่นะคะ พอใส่ปุ๊บเขาเป็นนางแบบ เขาใส่ปุ๊บเขาเป็นแฟชั่น แต่พอผู้หญิงใส่แต่พอผู้หญิงไทยใส่ปุ๊บมึงเป็นกะหรี่หม้อใหญ่มากนะคะ ซึ่งเราเลือกได้เราเลือกไอเราเลือกอธิบายไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอกค่ะทุกคน สิ่งที่ช่อเลือกได้ก็คือไม่ใส่ใจนะคะ ช่อก็ช่อก็ทำตัวอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แค่คนเดียว คือคนใส่อะเป็นเป็นหมื่นเป็นพันคนในประเทศสวีเดน แล้วจะมาบอกว่าโอ้ยเวลาคุณใส่ชุดตัวนี้ไปแล้วคุณเหมือนพัทยาจังเลย อย่างนี้นะเหมือนสาวพัทยาจังเลยอย่างนี้เหรอคะ แล้วเวลาเขามองมานะคะ มองจิกตาไปเลยค่ะทุกคน เวลาเขามองปุ๊บ เธอมาจากประเทศไหน ถ้าไม่รู้จักกันไม่ต้องไปคุยค่ะทุกคน เพราะว่าผู้ชายผู้ชายประเทศนี้มันไม่ใช่จะทุกคนนะที่จะเป็นคนดีนะคะ มันก็มีคนที่จังไรเหมือนทั่วโลกอะทุกคน บางคนไม่ชอบคนจีน บางคนไม่ชอบคนไทย บางคนไม่ชอบ พูดง่ายๆก็คือมันมีทุกที่ไอคนที่แบบว่าคอยที่จะจ้องจับผิดคอยที่จะดูถูกอ่ะมันมีทุกที่อ่ะทุกคน ช่อก็ไม่สนใจนะคะ พอช่อไปลงจำนำกับพี่เขาเสร็จปุ๊บ ช่อก็ คุยเรื่องคุยเขาเรียกอะไรนะคะ คุยรายละเอียดกับพี่เขาเสร็จเราก็โอเคงั้นพี่เขาขอตัวกลับ เราก็ขอตัวกลับมานะคะ แต่ว่าบนรถไฟก่อนที่เราจะมาก่อนที่เราจะมาถึงบ้านนะทุกคนเชื่อไหมว่าบนรถไฟคือมองช่อเยอะมากนะคะแล้วช่อไม่ได้ใส่แบบเนี้ยไปแล้วใส่กางเกงขาสั้นนะไม่ช่อใส่กางเกงยีนเนี่ย <laughs> ฉันอยากให้ดูมากนี่ กางเกงยีนค่ะแล้วก็มีเสื้อคลุมนะคะแต่ผู้ชายก็คือมองแบบ โอ้ผู้หญิงคนนี้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยมองมองแบบว่าไม่ต้องพูดออกมาก็สามารถเห็นได้ว่าคำพูดของคุณที่จะพูดออกมานะมันพูดมันพูดมาจากสายตาเนาะว่า อีนี่ง่ายนะคะ <sighs> เราก็ได้ลงเราก็ได้แต่แบบถอนหายใจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรช่อฉันจะไม่สนใจฉันจะไม่สนใจนะคะถ้าเกิดว่าสนใจมันก็ไม่ไหวทุกคนเพราะว่าเราจะไปแคร์ความรู้สึกหรือว่าจะไปสนใจคนทั่วโลกที่มองเราอะไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เสร็จแล้วระบายเสร็จแล้ว <laughs> เพราะว่ากินอิ่มนะคะกินอิ่มแล้วก็อิ่มไก่อิ่มส้มตำก็คือไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นค่ะทุกคนเราก็แค่ระบายออกมาในบางครั้งที่แบบว่ารู้สึกว่าอึดอัดมากๆเวลาเราทำอะไรไม่ได้อะลองระบายนะคะลองฟังเพลงลองเต้นดูลองออกกำลังกายดูมันช่วยได้ทุกคนตอนนี้ช่อก็ <sighs> โล่งแล้ว <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ไปทำร้ายคนรอบข้างตัวเราทำไปเลยค่ะช่อสนับสนุนนะคะช่อผ่านมาเข้าเลขสี่แล้ว ผ่านอะไรมาเยอะก็อยากจะบอกว่าอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำไปเลยค่ะช่อสนับสนุนในการทำของคุณทุกประการขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะไปละ